โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะครับมีน้องคนหนึงฝากขายไอดีอีกแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูเลย ดู skin ปืนก่อนเลยนะฮะ นี่ครับผมเป็น skin ปืนนะ ไอดีนี้ขายถูกๆเลยนะ ขาย150นะครับ ใครที่สนใจก็ inbox มาเลยนะ เออ skin ปืนไม่เยอะผม skin ปืน รหัสนี้ไม่เน้น skin ปืนนะครับ ก็สมกับราคาแล้วแหละเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจ inbox มาเลยนะ น้องเขาฝากขายมาผมก็ลงขายให้นะครับ นี่ พวก skin ปืนมันไม่เยอะหรอกครับ รหัสนี้ ก็ราคา150ก็ถ้าเติมเองมันก็ไม่ได้เท่านี้นะ skin ice wall นี่ skin ice wall บอกเลยคุ้มสัสๆนะครับ ใครที่ได้ไอดีนี้ไป เดี๋ยวผมพาไปดูชุดเลย ชุดผู้ชายนะครับ นี่เป็นชุดผู้ชายนะครับผม สนใจก็ทักมาเลยเด้อ คุ้มนะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ แนะนำเลย ไม่โกงไม่เกรียน 100%นะครับผมนะ ยินดีกลางนะครับผมนะ ใครที่ไม่ไว้ใจอยากกลางก็ ผมก็ยินดีนะครับ <laughs> ใครที่สนใจก็ทักมาเลยนะ นี่มีชุด d t แทด้วยหายากนะครับ ช่วงนี้ชุด d t แท
É hora do show.
โอเค อันนี้เป็นตัวละครนะครับ ตัวละครก็เยอะเหมือนกันนะ
Let's warm up.
พาไปดูชุดผู้หญิงนะครับ ชุดผู้หญิง โอเค ชุดผู้หญิง ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดผู้หญิง ก็ใครที่จะไปปั้นต่อก็แนะนำเลยนะ เป็นรหัสแบบรหัสสำรองนะครับ อะไรอย่างนี้ สนใจก็ทักมาเลยนะฮะ ผมตอบอยู่แล้ว ตอบ 24 ชั่วโมงอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับสำหรับ
Let's warm up.
ไอดีนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ